ในการใส่สัญลักษณ์องศา ใน Microsoft Excel เนี่ยให้ทำดังนี้ เริ่มแรกก็ให้ไปสลับภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อน จากนั้นก็ไปที่แก้ไข กด Alternate แล้วก็ไปกดตัวเลขที่แป้นตัวเลข 0176 แล้วก็ปล่อยนะเราก็จะได้สัญลักษณ์องศา ต่อท้ายข้อความที่เคอร์เซอร์อยู่ ถัดมาก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น รหัสอีกรหัสหนึ่งก็คือ alternate แล้วก็ตามด้วยตัวเลข 0186 แล้วก็ปล่อย ตัวนี้เราก็จะได้สัญลักษณ์องศาเหมือนกัน อีกวิธีหนึ่งก็คือนะเราไปแก้ไข โดยเข้าไปที่ในช่องแก้ไข จากนั้นก็ไปที่ insert ไปที่ symbol แล้วก็ไปเลือกสัญลักษณ์นะจากใน key map ใน character map จากนั้นก็คลิก insert นะมันก็จะมาปรากฏอยู่ใน แถบแก้ไข คลิก close กด enter นะเราก็จะได้ สัญลักษณ์องศา หรือในกรณีที่เราต้องการจะ เปิดดู character map นะก็ไปที่เมนู start จากนั้นก็พิมพ์คำว่า char map C H A R M A P แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่ character map มันก็จะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกัน จากนั้นเราก็ไปเลือก เสร็จแล้วคลิก select แล้วก็กด copy จากนั้นเราก็มาที่ช่องแก้ไขแล้วก็มาเพจ กด enter ก็จะได้สัญลักษณ์องศาเหมือนกัน